มีอาจารย์นักวิจัยชาวไทยคนหนึ่งนะฮะท่านเก่งมากเลยท่านคิดค้นนวัตกรรมสารสกัดเข้มข้นจากขมิ้นชันนะฮะพอท่านคิดค้นได้เนี่ยท่านก็เอาสิ่งที่ท่านคิดค้นเป็นนวัตกรรมไปประกวดกับนักวิจัยทั่วโลกเลยนะฮะแล้วท่านไปหลายเวทีหลายประเทศแคนาดาโรมาเนียเกาหลีใต้แล้วแกได้รับรางวัลเหรียญทองมาเยอะมากเลยนะฮะล่าสุดวันนี้อาจารย์ท่านเนี่ยก็มาที่ช่อง
ค่ะ
5 นะครับโดยพลเอกรังสีกิติยานทรัพย์กรรมการผู้อำนวยการใหญ่สถานีวิทยุโทรทัศน์กองทัพบกต้อนรับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เภสัชกรหญิงรัตติรสคนการผู้เชี่ยวชาญด้านเภสัชศาสตร์สมุนไพรและอาจารย์คณะเภสัชศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่วันนี้อาจารย์มาเพื่อขอบคุณทางช่อง 5 นะครับที่สนับสนุนการเผยแพร่ข่าวประชาสัมพันธ์รางวัลจากการประกวดผลงานวิจัยและนวัตกรรมสมุนไพรไทย ซึ่งพลเอกรังสีครับได้ยินดีกับความสำเร็จจากความมุ่งมั่นในการพัฒนาสมุนไพรและนวัตกรรมใหม่เพื่อยกระดับมาตรฐานสมุนไพรไทยสู่สากลครับ
นี้นะครับผมก็ขอแสดงความยินดีนะครับกับ ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.เภสัชกรหญิงรัตติคนกาดร.ออยนะครับ ซึ่งได้รับรางวัลทางด้านสมุนไพรไทยจากหลายประเทศนะไม่ว่าจะเป็นแคนาดาเป็นเกาหลีหรือว่าโรมาเนียนะครับถือว่าเป็นบุคคลตัวอย่างของเมืองไทยคนหนึ่งเลยนะครับซึ่งจะเป็นแบบอย่างได้เพราะว่านำสมุนไพรไทยเราเนี่ยออกไปประกาศให้โลกรับรู้นะครับว่าคนไทยเองก็มีภูมิปัญญาที่จะผลิตยาที่มาจากภูมิปัญญาของคนไทยนะครับซึ่ง จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดมีการส่งเสริมจริงจังเนี่ยผมเชื่อว่าจะทำรายได้ให้กับประเทศมหาศาลนะครับ และสมุนไพรไทยเนี่ยอยู่คู่กับประเทศไทยมาบันทึกในประวัติศาสตร์เนี่ยตั้งแต่สมัยกรุงสุโขทัยนะครับผมก็ขอแสดงความยินดีนะครับว่าเป็นคนไทยที่ไปสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยแล้วโดยเฉพาะเอาเรื่องสมุนไพรไทยเนี่ยไปทำให้ ประชาชาตินะฮะรับทราบนะฮะว่าเรามีของดีเหมือนกันนะครับ
ท่านผู้ชมลองดูนะฮะว่าอาจารย์ออยดร.ออยเนี่ยแกเอาไปประกวดเวทีไหนบ้างนะครับแกได้รับรางวัลจากการประกวดหลายประเทศเลย ล่าสุดเนี่ย ผลิตภัณฑ์กาแฟสมุนไพรไทย งานครั้งนี้มีนักวิจัยจาก 70 ประเทศทั่วโลกส่งผลงานเข้าประกวด 668 ผลงาน ดร.ออยได้มา 3 รางวัลนะครับคือรางวัลนักประดิษฐ์หญิงยอดเยี่ยม รางวัลเหรียญทองสำหรับการประดิษฐ์และรางวัลผู้นำนวัตกรรมนี่นะฮะ668 ผลงานคุณอภิญญาดูเลยฮะได้เหรียญทองมาเลยนะฮะ
ค่ะ
นอกจากนี้ครับยังเอาไปประกวดที่โรมาเนียนะฮะอันนี้เป็นงานประกวด European Exhibition เกี่ยวกับนวัตกรรมนะครับ 21-23 พฤษภาคม 64 ที่ผ่านมา อาจารย์ออยแกก็ได้มาอีก 2 รางวัล เหรียญทองเหมือนกันนะฮะเหรียญทองจากผลงานนวัตกรรมครีมนวดแก้ปวดสมุนไพรไทย ใช้เทคโนโลยีนาโนครับ แล้วก็ยังได้รางวัลเหรียญทองจากผลงานการเพิ่มการละลายน้ำและการดูดซึมของสารเคอร์คูมินอยด์จากขมิ้นชันโดยใช้ระบบนำส่งยาระดับนาโนเมตรนี่ก็ได้รางวัลเหรียญทองมาเหมือนกัน ย้อนกลับไปปีที่แล้ว 63 ครับ ก็ออกไปประกวดเวทีเดิมที่แคนาดาเนี่ยนะฮะ เมื่อวันที่ 29 สิงหาคม 63 ผลงานนะฮะอันนี้คนละผลงานกันนะครับ แต่ได้รางวัลเหมือนกัน คือการเพิ่มประสิทธิภาพครีมนวด และแก้ปวดสมุนไพรไทย โดยใช้นาโนเทคโนโลยีสำหรับรักษาอาการปวด นี่ได้มา 3 รางวัลเลยครับ คือรางวัลนักประดิษฐ์หญิงยอดเยี่ยม รางวัลเหรียญทองสำหรับการประดิษฐ์ และรางวัลพิเศษสำหรับนวัตกรรมยอดเยี่ยมนะฮะอันนี้ก็เหรียญทองเหมือนกัน แล้วก็ 23-25 ตุลาคม 63 ปีที่แล้ว ก็ไปประกวดที่เกาหลีใต้นะฮะ ก็ได้รางวัลการเพิ่มการละลายน้ำและการดูดซึมของยาสมุนไพรสำหรับการป้องกันโควิด นี่คือได้รับรางวัลเหรียญทองแดงครับ เดี๋ยวฟังเสียงดร.ออยนะฮะ
ค่ะก็เทคโนโลยีกับผลิตภัณฑ์นะคะที่แตกต่างจากผลิตภัณฑ์ทั่วไปในท้องตลาดก็คือเรานำนวัตกรรมนาโนเทคโนโลยีค่ะมาพัฒนาสมุนไพรไทย เพื่อทำให้สมุนไพรเนี่ยค่ะมีศักยภาพในการใช้ในเชิงพาณิชย์ แล้วก็ดูแลสุขภาพคนไทยได้จริงค่ะ โดยที่สมุนไพรทั่วๆไปเนี่ยมันก็จะมีข้อจำกัดในการใช้งานหลาย ๆ เรื่องนะคะ เราก็เอานวัตกรรมนาโนเทคโนโลยีค่ะมาทำให้คุณสมบัติของสมุนไพรดีขึ้น ออกฤทธิ์ได้ดีขึ้น แล้วก็สามารถทำให้สมุนไพรเนี่ยค่ะมีคุณภาพมีมาตรฐาน โดยที่เราอยากให้สมุนไพรเนี่ยมีมาตรฐานตามมาตรฐานสากลที่ได้รับการยอมรับทั่วโลก
ดร.ออยก็เป็นหนึ่งในนักวิจัยไทยนะฮะที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย